สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูมาชมพระเครื่องนะครับสำหรับใครที่ชอบพระเครื่อง สายพระเครื่องนะครับ เรามาดูมาชมกัน เหรียญ หลวงปู่หมุนเสมา เหรียญนี้นะครับ ราคา สี่ร้อย บาท นี่นะครับ ราคา สี่ร้อย บาท นะครับ ความคมชัดของเหรียญ นะ สวยงาม ชัดเจน นะครับ เก็บรักษาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับ เหรียญหลวงปู่หมุนเหรียญนี้ นะครับพี่ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ชอบสะสม เหรียญนี้นะครับ ในราคา สี่ร้อย บาท นะครับ เหรียญนี้เก็บดีนะครับเก็บดีนะครับ เก็บดีนะ นะครับ มีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นะครับดูหน้าตา หลวงพ่อนะครับ ชัดเจนคมชัดนะครับ ต่อโค้ดสังคติ ครับ ต่อคำว่ามีนะครับ ความสวยงามของเหรียญนะ ภาพบรรยายด้วยภาพนะครับ ผมก็พูดไม่เก่งเนาะ นะครับมีต่อโค้ดนะครับ เหรียญนี้นะครับราคา สี่ร้อย บาท นะครับ มาเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป เป็นเหรียญ หลวงปู่ทิม วัดระหารไร่จังหวัดระยอง เหรียญนี้นะครับ มีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ เฉพาะตัวนะครับ นะครับเหรียญนี้นะครับ ต่อโค้ด ด้านข้าง ทอทหารนะครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดมาก นะครับ ความสวยงามนะ นะครับเราไม่ต้องไปตะโกน โวกเวกโวยวายนะครับ พูดเบาๆพอนะครับ นะครับ บุคลิก แต่ละคนไม่เหมือนกัน ครับ การส่องการดูการชม นะครับ ชัดเจนนะครับนะ เหรียญนี้นะครับในราคา สี่ร้อยบาท นะครับ เรามาดูเหรียญที่มีราคาห้าร้อยบาท เป็นเหรียญนี้นะครับ นี่เป็นหลวงปู่หมุน เสมาเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงน้ำเงิน นะครับความสวยงามของเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับความสวยงาม นะครับ เหรียญนี้นะครับเก็บรักษาเป็นอย่างดี ครับความสวยงามของเหรียญ ลงยาแดง น้ำเงิน ต่อโค้ด สังคติ ตอกคำว่ามี รันนัมเบอร์ สองแปด เหรียญสวยๆแบบนี้ หายากนะครับ หายากนะครับ น้อยคนนะครับที่จะมีเก็บ นะครับ ส่องให้ดูนะครับ กล้องขนาด ยี่สิบเอ็กซ์ นะครับ นะครับนี่คือยี่สิบเท่านะครับ ชัดเจนนะครับ หน้าตาหลวงพ่อ จีวร สังคติ รูปประคำ นะครับดูเล็บหลวงพ่อนะครับ ชัดเจนนะครับ ห้า ร้อยบาท ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับเหรียญนี้ สวยงามเลยทีเดียว นะครับ ใครมีไว้ครอบครองนะครับ มีเหรียญเดียวนะครับ มาที่องค์ต่อไป เหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อพัดปุญญกาโม ในราคา สามร้อย บาท ความสวยงามของเหรียญนะครับ เรามาดูมาชม ครับความสวยงามของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญมังกรคู่นะครับ เป็นเหรียญมังกรคู่นะครับ ความสวยงามของมังกร เกร็ดมังกรนะครับ ช่างได้ออกแบบศิลปะงดงาม น่าเกรงขาม นะครับ สำหรับ หลวงพ่อพัด ปุญญกาโม รวยล่ำซำ เหรียญนี้นะครับ ผมชอบเป็นการส่วนตัว นะครับ เหรียญหลวงพ่อพัด ปุญญกาโม ความสวยงามของเหรียญนะครับ ครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนมาก ดูแขนดูหัวไหล่ ดูดวงตาของหลวงพ่อ มีมิตินะครับ สมจริงนะครับ ความสวยงามชัดเจน นะครับ ราคา สาม ร้อย บาท ใครชอบ จัดไปครับ หลวงพ่อพัด ปุญญกาโม มาดูเหรียญต่อไป เป็นเหรียญเสมา หลวงปู่ทิม ลงยา น้ำเงินจีวรเหลืองนะครับ เรามาดูความคมชัด ของ เหรียญ หลวงปู่ทิม เหรียญนี้นะครับ ในราคา ห้าร้อย บาท ต่อโค้ด ด้านข้าง ต่อโค้ดด้านบน ซ้าย ขวา ครับดูลายกระหนก คมชัด ชัดเจน ในราคา ห้าร้อยบาท อย่าถามว่า พระแท้ไหม ความสวยงาม ความคมชัด นะครับ หลุดไปในมือ